เอามีดนำ เออ เหมือนลาวสิเก็บขอเสื้อ ผัวกะแล่นไปค่ะ เกิดหยังขึ้นพี่น้องเอ้ย ยายเปฮ้องกากๆ ผัวกะแล่น คิดว่าผัวว่างัวตายแล้วบ่ว่าซั่น คือฮ้องกากๆ ได้ยินว่าเห็ดปวก เห็ดปวกพี่น้อง ไปเบิ่งไป มาเฮ้ยมา ผัวแล่นพี่น้องเอ้ย ย่านว่างัวตายว่าซั่น <laughs> เพิ่นไปย้ายงัว เฮ้ย อยู่ในไส โอ้ย มึงได้นะไส เฮ้ย ได้กะอายุ ลุ่มพู้น <laughs> พู้ อยู่ว่างพู้ ยายแล้วคือฮอดไวแท้แหละ คือแล่นหันแท้คนป่วยนะ อยู่พี้ว่าซั่น ก็ เอามึง เกือบล้ม ย่างไวเฮ้ย ย่างไว ใส่วะ นั่นสาวสี เสียงเอิ้นโลด ผัวเพิ่นจนตกใจจนแล่น คิดว่างัวตายว่าซั่น อะไรอีสีมันฮอดก่อนกู <laughs> อีเหนามึง <laughs> อะกู น่าใส่ เสื้อก็บ่ใส่ ยุงสิหามเพิ่นอยู่ดอก แล่นจนตาตี่พี่น้องเอ้ย น่าใส่เห็ดน่ะ เท่านั้น โห มันลามไปนำลาวพู้น
ลามไป
เห็ดหยังคือดอกบ่ใหญ่
ปวกน้อย ปวกน้อย
โอ้ย โอ้ย กอง บ่ได้กินดอกปีหน้านะ เก็บกอง เฮ้ย
แต่เก่าคือออกหมู่ยังวะ
เท่านี้
แต่เก่าคือออกหมู่ยังนั่นนี่
เออ
แต่เก่าได้เป็นกะต่าสองกะต่า
พุ้นน่ะ
อันนี้ได้เต็มนะมัน
ไปทางนั้นมาจาก
เลาะเบิ่ง
ยังอันหมู่มันโทรมาบ่ ขอโทษ
หมู่ไผ
หมู่กัน
โทรมาหาไผ
ว่าแซดมาหาเจ้า
นาน โอ้ย หลายอีหลีเงินน่ะ โอ้ย พู้น ไผโทรเขาบ่ได้ไผเว้า เจ้าไผได้ยินนำไผบัดนี้
โอ้ย นี่ข่อยเขาชี้ว่าของใดนี่
<laughs>
ว่านำเบิ่งมัน
เออ กะนำเบิ่งหั้นแหละเนาะ มันเอาโลดไปเฮ้ย ไปทางหาย โอ้ย เห็ดบ่อันนั้นเลย เห็ดหมู่บ่ใหญ่
เฮ้ย มันใหญ่ดิ นี่ นี่
ไม่ใช่พี่ไอ้ เฮาตาลายตอนนี้ใส่
โอ้ ใช่แหละเดี๋ยวกัน
เออ มันยังจุ่ม
น้อยๆ
บ่ได้เห็น
ได้ มีเห็นนี่นี่เลย
โอ๊ย บ่โฟกัสซ้ำ
เออ นั่นแหละ ไปรอไปเลย
เออ เคลียร์เบิ่งเฮ้ย มันยังจุ่มเฮ้ย
นี่นะจุ่มนะ นี่เลย นั่นนั่น
เออ บ่ว่าจิ้มจิ้ม
เฮ้ย โอ้ย ดอกน้อยเนาะ
อุ้ย
นี่เด้
หลายดอกอยู่
นี่
เก็บเฮ้ย เก็บ เอ้า ดอกบักใหญ่หนึ่งดอกนี่ ป่าหัวเถียง เออ มันกำลังออกมาเบิ่งอีกเด้อนี่เด้อ ยังจุ่มๆอยู่นี่ มันลามนั่นนี่นะเบิ่งนี่นะ
แต่เก่าก็ออกหูไง
เด้อพี่เฮ้ยสิ ตัวมันบานพี่เฮ้ย
เห็นแล้ว
หาโกย เสียงรถบ่พี่อ้าย
เสียงรถ
พี่อ้ายฟังดู
เสียงรถมาในเสียงไหน
โอ้ย เงิน เงิน เอา เอา เอา
ไปไปพี่อ้าย เมือ เมือเจ้าน่ะ
เมือ เมือ เงิน 60 บาทอยู่หั่น
เมือโลด โอ้ย
เดี๋ยวดิ
เออ อุ้ย อุ้ย พี่น้องมึงนะ เห็ดปวก พี่น้อง เห็ดปวก
บ่ได้สีมันลามไปหมดแล้ว
โอ้ พี่อ้ายแล่นเลยพี่น้องเอ้ย ปาเงินไว้ในถุงยาสูบว่าซั่น
เจ้าจุแม่ ด้านตากิติจ้ะ
รถจอดเนาะสิเนาะ อันนี้รถไผ ขับเมือจั่งเบิ่ง ยายแล่นแหละ <laughs> โอ้ คือปวดหัวบ่ เป็นไดวะ ปวดหัวหมกๆแท้มื้อนี้ แดดแดดแฮงๆได้มื้อนี้ แล้วพอเอาะพี่น้องเอ้ย
จะเข้าแถวนี้เนาะ
เด้ พอเอาะ
พอดีงามเนาะ
งามอีหลีดอกเห็ด บ่น้อยบ่ใหญ่ บ่เฮ้ย อีซีมันบ่เอาแล้วได้ผัวนะ ตัวว่าแนวใด
แล้วแต่มัน
แล้วแต่มันบ่ แล้วแต่มันนะ เฮ็ดจั่งใด๋กะ ใช่แหละ เฮ้ เอ้า <laughs> อีเหน่ามึง เห็นบ่ หม่องเก่านะ เอาบ่เบิด โอ้ย มันยังจูมกันยังว่า มื้ออื่นมาเบิ่งอีกเด้อ ซื้อมาม่ากับอันนมมาให้พี่อ้ายกับบักหม่ำ ได้ขนมแล้วไปแล้ว บ่กินข้าว ไปแล้ว ซ่อนเพิ่นลงมาแต่พู้น กำลังเลิกโฮงเฮียน เออ มันยังจุ่มๆหนึ่ง ออกห่างๆเนาะเฮ้ย จักจั่งใดบุ โอ้ กำลังม่วน เห็นจุ่มเดียว เป็นลมบ่พี่อ้าย แล่นออกมาแต่ป่า ปะเงินไว้อยู่เถียงว่าซั่น หน่อยบ่หลายเขาสิมาลักเอาซะเนาะ โอ้ ซักมุ้งอยู่พู้น แล่นกับอีสี ยังบ่ทันเฮ็ด มานี่ต้มมาม่าสดแหละ เฮ้อ ก้อยเมื่อย ยังก็เอ้ยแปะ
มาม่า
อ่ะ ซื้อมากินก็กินเนาะพี่อ้าย
เออ
ว้าว เพิ่นว่าผัวเพิ่นว่าแต่ยังป้อนกับปาก อ้าว คนมากินแซ่บเนาะ
นี่นะ หัวผักที่ลงมาเลือกเลย
ก้อยเมื่อย โอ้ โอ้ สิเป็นลม ใช่รถเขาอยู่หนทางบ่พี่อ้าย โอ้ย นัวบ่
นัวอยู่
กิน ถืกเลขเด้ สิซื้อมาให้จักแก๊ส อันซื้อบ้านก็บ่ถืกเลขกะกูละอุก
ออกยังบัดนี้
ออก 646 กับ 646 กับ 58 บ่ถืก อีซีก็ทุบหน่อไม้บ่แล้วซ้ำ ข้างสะพายไว้แล่นนำหลังเฮา แกงหน่อไม้กินเที่ยงว่าซั่น เพิ่นตอกเบิดเลยได้พี่น้องเอ้ย ผัวยายแปนะ บ่ได้คาร่ำหยังว่าซั่น แกงหน่อไม้ลาบเทาว่าซั่น ตอกเบิดแล้ว หากบ่ได้เฮ็ดเค็มว่าซั่น บ่ได้เฮ็ดเค็ม เฮ็ดพอดีพอดี สีนัวหน่อยหนึ่ง
รับแล้วสิตาย
<laughs> อิ๊ว สิหัวสะดอก
มันกินได้แต่ปลาคาจี้เรื่องสีบ่ออกตัว
กินแต่มันข้าวจี่ ขี่บ่ออกเนาะ มันสิตายซั่นเลยเนาะพี่อ้าย เด้ เพิ่นได้มาตื่มกัน กับอีซีเก็บมาเด้ พอแกง โอ้ แกงใหญ่หนึ่งผู้เด้อนี่เด้อ อาหารแลงตัวนี้พี่น้อง เฮ้อ เพิ่น อีซีว่าสิแกงใส่หน่อไม้ว่าซั่น เฮาว่าแซ่บกว่าแกงตะมันได้เนาะพี่อ้าย
เออ
แกงใส่กันกับหน่อไม้นะ
แม่พักผ่อนแล้วจะไป
เนี่ย
ไปนำโจรแล้วเว้ย
โอ้ จักสิไปนำหยัง บ่ได้ไปนำอีแม่ไผได้ หั้นน่ะนะกะโทร ให้เขาโทรหานี่
โทรไปหามันนั้น โทรศัพท์มันบ่มี
บ่ได้ไปนะฮีแม่ ไปฟังดูพี่น้อง บัดเพิ่นสิตอบ
แม่มันนำเบิ่ง น้องเขานำเบิ่ง
ยันมันเออน้ำเนี่ย ยันมันแหลก มันจำ มันคายรถไปยังมาอย่างที่ มันแต่แนวเดียวเท่านั้นเด้
ก็มานี่มันไปผิดไปหายกันเนาะ มันบ่ได้ไปแบบแต่ละเทื่อแม่นบ่พี่อ้าย แต่ละเทื่อยังว่ามันไป
ต้นนี้เลยที่ไหน น้ำอยู่ไส น้ำพ่อแม่ก็มันมาคนนี้เขาว่า จักมันน้ำได้สิมาจักปีใด
ถ้านี่ยังเพราะว่าบ่อันใส่ไหบ่ลวกมาม่าแล้วกะพ่อนะก็ โอ้ย ยังจะประกอบใส่
มันสิกุ้มมื้อ มันสิกุ้มคืนหนึ่งมื้อหนึ่งได้เนาะ
มันก็ได้คืนหนึ่งกับมื้อหนึ่งเลยเด้นี่
มื้อเลยเด้นี่ มื้อแลงสิขลาดมาบ่จักแหล้ว
มา
เอาอีซีเก็บเห็ดบ่ยังบ่ออกมาอยู่
เก็บเห็ดได้นั่นน่ะ
ใส่ นี่ สี เห็นเห็ดบ่ สงสัยมันเก็บเห็ด ฮ้อน แดดแฮงอีหลีมื้อนี้นะ เฮ้ย แต่ว่าฝนสิเบิดอยู่
ยังไก่อยู่ห้วยแล้ว เห็นแมงมุมจังอยู่ป่าเขาเลยแม่นโลด
เห็นแล้วซะพี่อ้าย
กะปูออกยังคันเห็น กะปูข้างเริ่มออกสิออกแน่แหละ
เออ
แมงมุมเยี่ยมเดินเนี่ยเห็นเลย
อ่ะ แถวนี้มีแต่ห้องเนาะ มันมีอยู่กะปูไข่
นี่แหละหอกปูไข่
เออ ลงไปเยี่ยงเด้อพี่อ้าย
มันเป็นเยี่ยงเอาเลย
ลงไปเยี่ยงหน่อยเด้อ คันได้แล้วให้ซีโทรบอก แซ่บตัว มันๆ ได้
น้ำใสได้นี่เยี่ยงเอาเลย
เออ สากไผ่ลงไปเยี่ยงหน่อย มื้อแลงมีแฮงอยู่บ่เด้
หึ ว่าจะไปสิไปอยู่
ยายแปรสิให้ไปอยู่บ่ หึ จะได้ไปประคาง โอ้ยโอ้ยอยู่ห้วยเด้อ ยายแปรบ่ได้ไปแบกมาเด้อ
ได้ ได้
บ่ได้ไปแบกไผได้บ่ซั่น
มีแต่สิหาผู้ใหม่ก็ได้
ต้องเด้อพี่น้องเอ้ย คุณลงเมื่อยเด้
ผู้บุญมีก็เทื่อได้ผู้รวยกว่านี้ก็มี
ป๊าด มึงดูบาดเอื้อยข่อยสิเว้า มึงดูพี่น้อง
ดี
ได้ผู้รวยก็ดี
คือแบบคือลูกเคยนี่ เนี่ย
ดีก็ดีใจนำเนาะพี่อ้าย บาดเพิ่นสิเว้า